Music อยู่ที่ไหนกันตอนนี้อยู่ที่ไหน อยู่ที่ไหน
ถ้าอยู่ที
อยู่ที่ไหนครับ ที่ไหน
่ ที
ที่ไหนเอาคุยกับกล้องหน่อยบอกเราตอน่นี้เราอยู่ที่ อุทยานราชภักดิ์
อยู่นะ พัก
เออมีใครบ้างไหนชี้สิไหน นู่นน่ะองค์เบ้อเร่อเลยเต็มเลย ไหนเออ มีกี่องค์นับสิ
หนึ่งสองสาม ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
เฮ้ยเกินแล้ว <laughs> แค่เจ็ดลูก
สิบ
แล้ว Music มาทำอะไรที่นี่
ที่
ฮะ Music มาทำอะไรครับ Music มาทำอะไรที่นี่
มาตาม มา นั่งรอ
นั่งรออะไร
นั่ง นั่งรอฟังสายอยู่
<laughs>
ตามไป
อืม
แล้ว ก็
ไหนไหว้ยังเนี่ยบูรพกษัตริย์ประเทศไทยเราเนี่ยเจ็ดพระองค์ไหว้ก่อนเร็วอ่ะ ยกมือไหว้นี่ทางนี้นี่ อืมขอพรขอพร ขออะไร โอเค ไหนไปตามแม่แม่อยู่ไหน บายก่อนบายบายกล้อง บายบาย